โอเคนะครับผมนะก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับกันมาในเกมของ Dragonball Z Dokkanbattle อีกแล้วนะครับ วันนี้จะมาทำการเล่นทีมของจักรวาลที่สิบเอ็ด นั่นเองนะครับ ก็พอดีเนี่ยผมเพิ่งได้ตัวละครของไอ้เจ้าท็อปโปตัวสีม่วงมา ก็เป็นตัวละครสาย support แห่งทีมจักรวาลสิบเอ็ด นั่นเอง ก็เลยแบบทำปุ๊บเรียบร้อยก็ทำคลิปทีมมันเลยแล้วกันนะฮะพอดีผมมีทีมมันพร้อมเลยไง ทั้ง Lr Jiren ที่เพิ่งได้มาตอนเดือนนู่น ที่ผมเปิดได้จากกาชามันเองนะตอนที่มันมาครั้งแรกเลย เปิดได้ แล้วก็เนี่ยทั้งหมดเนี่ยคือที่ลูกทีมนี่คือเต็มหมดเลยนะตั้งแต่ Jiren สีแดงท็อปโปดิสโปนะครับ ก็ทีมนี้ก็คือครบเครื่องหน้าตานี่คือมากันเต็มที่นะ นั่นแหละก็ไปลุยได้ฮะ ไม่รู้ว่าทีมจะแข็งแกร่งขนาดไหนนะ จะมาทำการ test กันนี่แหละนะครับในด่านของด่านจักรวาลสิบหก นะ ด่านเกมยาวของด่าน Infinite นะครับ มาเริ่มเลยดีกว่า ซึ่งผมได้เพื่อนเป็นตัวละครของ Jiren ปลดมาสองทางด้วยนะ โชคดีมาก ปกตินี่คือหาเพื่อน Jiren ปลดทางยากนะ แล้วก็อัพลิงก์เต็มนี่ยิ่งยากไปเลยนะ เพื่อนนี่คืออัพลิงก์เต็มมาตัวเพื่อนเนี่ย อัพลิงก์เวลสิบหมดเลยนะฮะ นี่โคตรสุดยอด แล้วก็เบิ้ลยี่สิบ <laughs> เต็มที่มากเลยฮะนะงั้นก็มาเริ่มได้นะครับ เปิดมาแบบนี้ก็โอเคนะ เราจะให้ตัวฟรี ตัวฟรีนี่สามารถ stack defense ได้นะ เออ ก็เกมยาจะโคตรถึกเลย เกมยาแม่งถึกมาก และประเด็นคือแม่ง stack ไวโคตรๆตัวนี้ stack ไวนะอย่าดูถูกนะ stack ไวมากนะเพราะผมเคยทำเคยลอง test ไปอยู่ในคลิปนะครับ เคยทำคลิปมันอยู่ ใครไม่ดูก็สามารถไปดูกันได้นะสำหรับคลิปของตัวฟรีจากจักรวาลสิบเอ็ด นะครับ เก่งมากเลย ทั้ง sup ทั้งทั้งถึกอะ่ะเออแต่ damage อาจจะไม่ได้แรงเท่าไหร่นะ มา Jiren สีแดง full power Jiren ที่โคตรจะเก่าแก่ มาครั้งแรกพร้อมกับ ยู ไอ นะฮะ ไม่น่าไม่ใช่พร้อมกับมันมาทีหลัง ยู ไอ เออ แต่ได้เปลี่ยนร่างพร้อมกันกับ ยู ไอ นะฮะ ยู ไอ นี่มาก่อนแต่ว่าเป็นแค่ขั้น ยู อาร์ <laughs> งงไหมคนเล่นใหม่น่าจะงงนะ เอออะไร ก็ Jiren นี่คือเป็นหนึ่งตัวละครที่มีโอกาสได้ อี ซี เอ ในอนาคตนะ ผู้นำ Universe ตัวแรกนำ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทับโปะนี้เข้าไป ตัวสีม่วงล้านสี่ Support Type ถือว่าตีแรงนะ debuff ไปด้วยนะฮะ โอเคมา turn นี้ก็ได้เวลาปิดฉากกันแหละเพื่อน เรามี Jiren ถึงสองตัวแล้วก็ท็อปโปะด้วยนะ เข้าไปเลย แบบนี้ Jiren นี่คือทำลายล้างด่านได้ดีมากๆ อย่าดูถูกนะ เออ หลายคนนี่อาจจะไม่ได้มองเห็นความเก่งของการของมัน แต่จริงมันเก่งมากเลยนะฮะ มันตีแบบห้าล้านแบบชนะทางทางแต่ turn แรกเลยเนี่ย คือทำแบบนี้ได้ยากมากเนี่ยในแบบตัวละครอื่นๆนี่คือทำได้ยากมากฮะ ตีห้าล้านแบบเข้าสีนะฮะ <laughs> ห้าล้านแบบเข้าสีนี่ก็คือแบบเหมือนกับการตีธรรมดาแบบหลักแปดล้านได้เลยก็ว่าได้อะโคตรแรง ท็อปโปปิดฉากไปซะ แล้วดิสโปไปไหนวะ ไอ้ดิสโปนี่คือควรจะโผล่มาเธอแรกๆนะฮะ ดิสโปเพิ่งโผล่มา ดิสโปนี่คือยิ่งโผล่มาบ่อยมันจะยิ่งเก่งนะครับ ต้องโผล่มาสักครบสามรอบก่อน ถึงจะสามารถมีโอกาสหลบแบบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ตัวมันเองเนี่ย มันจะไม่สุดไปทาง damage หรือว่าไถแบบสายแท้งนะ ทั้งแท้งทั้ง damage เนี่ยไม่ได้สุดเท่าไหร่ มันแบบกลางๆอ่ะ มันจะดีแต่ก็ไม่ได้ดีมาก แต่ก็กลางๆนะครับ ไม่ได้แบบหวือหวาขนาดนั้น เดี๋ยวจะพยายามเล่นให้ดูว่าเป็นยังไงนะ ดิสโปนี่คือมันหลบได้บ่อยนะครับ แต่ต้องรอไปก่อนสัก สองสาม turn ให้มันวนมาก่อนนะ มันหลบแบบโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถือว่าเยอะอยู่นะ เยอะไหม เยอะนะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เกือบแบบเกือบ great chance น่ะ ต่ำกว่า great chance แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ถือว่าเยอะ ซึ่งก็สามารถนำมาเล่นได้ในพวกด่านอะไรอย่างนี้นะ หลบได้บ่อยนะฮะ เวลาอยู่ในช่วงเกมยาวหรือเกมกลางๆ ก็สามารถมีโอกาสหลบแบบเกือบเกือบจะ great chance สูงมาก แล้วมันยิ่งหลบบ่อยภายใน turn ยิ่งมันจะยิ่งตีแรงไปเรื่อยๆนะฮะภายใน turn นะเออเนี่ย ซึ่ง damage ก็ไม่ได้แรงมากล้านสามนะฮะ เหมือนตัวฟรีเลย <laughs> แต่ต้องรอไปก่อนฮะ มัน stack เอ ที เค ได้ไง จากไม้ตายเป็นจำนวนหก turn ได้นะฮะ ถ้าติดเบิ้ลก็จะดีมาก มันต้องรอหลายอย่างเงื่อนไขมันเยอะอะจริงๆ รอโผล่มาก่อนครบสองสามครั้ง ตีให้มันติดเบิ้ลไปก่อนอะไรอย่างนี้ มันก็ไม่เชิงกับเก่งหวือหวามากฮะ ต้องค่อยๆเลี้ยงไปเรื่อยๆ ตัวฟรีโดนแม่ตายมาแสนห้าเสียดาย <laughs> มันโดนแม่ตายถูกจังหวะไงประเด็นเนี่ย มันโดนตัวละครชนะทางท่าตีใส่ก็โดนแรงอยู่แล้วฮะ โอเค มาท็อปโปะนี่เข้าไป โอ้โห รอบนี้คือบอสตายแน่นอน Jiren นี่คือเนี่ยแรงแน่ๆนะ support สองตัวครับอยู่กับเพื่อนคู่ใจอย่างท็อปโปะด้วยนะ โอ้โห defense สองแสนสี่ ท็อปโปะนี่แสนสองท็อปโปะนี่คือตัวเนี้ย ไอตัวท็อปโปะสีแดงนี่คือโคตรดีนะฮะ นะ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครอยากเล่นทีมนี้นะครับ อยากเล่นทีมจากวันสิบเอ็ดเนี่ย แต่ว่าถ้าคุณไม่ได้มีตัวละครของท็อปโปะสีม่วงตัวใหม่เนี่ย ก็สามารถทำท็อปโปะสีแดงเนี่ยร่าง ยู อาร์ เล่นได้นะ เพราะร่าง ยู อาร์ มันจะชื่อไม่ซ้ำกับท็อปโปะร่างนี้นะ เออ มันคนละชื่อกันนะ แต่ว่าต้องทำแยกร่างกันเนี่ย แยกตัวละครกัน ขั้น ยู อาร์ กับขั้น ที ยู อาร์ เล่นด้วยกันนะ ซึ่งร่าง ยู อาร์ มันก็ค่อนข้างจะโอเคนะ สามารถเพิ่ม เอ ที เค ให้เพื่อนได้ support เพื่อนได้อะไรเงี้ย ก็โอเคอยู่ คล้ายๆกับร่างนี้แหละ แต่ว่าร่างนี้มันจะถึกกว่าหลายเท่าเลย จะเก่งกว่าด้วยนะครับ อืม นั่นแหละ ก็แนะนำเฉยๆนะ ไปต่อได้ บอกเลยว่าไอ้เจ้าหุ่นกระบอกนี่คือตายแน่นอนนะฮะ มันจะตายตรง Jiren นี่แหละ ไม่ใช่ตายตรงท็อปโปหรอก Jiren นี่คือน่าจะตีหลักหกล้านได้ผมบอกเลย หกล้านได้เลย หรือไม่ถึง ถึงแหละ หกล้านถึงดิวะ ไม่ถึงได้ไง คิดเต็มหลอกขนาดนี้ มา หกล้านห้านะฮะ หกล้านห้าแบบตีเข้าสี ถือว่าโคตรจะรุนแรง ย่า อืมสาม <laughs> วิ่งเกือบตายเป็นไงล่ะโคตรสุด แล้วไอ้เจ้านี่มันจะฆ่าให้ตายไหมเนี่ย เลือดเหลือจึงหนึ่งตายไหม อย่าเหลือนะขอร้องโอเคตายเดี๋ยวยังตายให้เนี่ย นึกว่าจะไม่ตายให้ซะแล้วโอเค มา เจอกับฟอร์ส เจอสีแดงรัวๆเลยนะฮะถือว่าก็โอเคเรามีดิสโปมาคอยได้มาคอยช่วยอยู่ดิสโปมันสามารถหลบได้เนาะ เอ่อไงดี ลิงก์กับ Jiren แดงดีกว่าฮะ อย่างนี้แล้วกันนะฮะ ชึบแบบนี้ผมอยากจะพยายาม no item ในด่านนี้นะไม่รู้จะใช้ได้หรือเปล่านะ เลือดเหลือ สองแสนเจ็ดหมื่น เหรอ Jiren แดง defense แสนหนึ่งไม่น่าจะตายฮะ อาจจะแค่เกือบ มาลองดู จะลองเล่นแบบ no item ดูแล้วกันเพราะว่าทีมมันน่าจะแข็งแกร่งพอให้รับมือได้นะแบบ no item ในด่านยาวด่านนี้นะ คือทีมมันเก่งนะฮะผมบอกให้ทีมมันเก่งมากถ้าปลดเส้นทางเยอะนี่คือโคตรเก่งบอกเลยปลดทางให้ support ตัวสีม่วงอ่ะเฟียวแน่นอนนะครับ แต่ดิสโปทำไมมันตีเบาขึ้นวะ support ไม่อยู่ไงตีเหลือล้านตีแบบลงมาเหลือล้านสองเท่าเดิมแต่หลบโอเคก็เจ๋งดีฮะ หลบขึ้นแล้วมา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ มันจะบวกโอกาสหลบไปเรื่อยที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อหนึ่ง turn นะครับก็สูงสุดคือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ โอกาสในการหลบก็โผล่มาสามรอบนะครับ ไม้ตายมาเท่าไหร่แสนหนึ่งก็โอเค ไม่ได้แรงมากแต่ก็ถือว่าพื้นฐานโอเค ก็ถือว่าแรงอยู่ดี <laughs> นะครับเหมือนเดิม ตามสูตรนะฮะ turn แห่งการสังหารเหมือนเดิมนะครับท็อปโปกับ Jiren คู่กันนี่คือแบบบอสต้องเสียไปสัก สองสาม หลอดได้ เอช พี อ่ะจริงๆเพราะว่า Jiren มันตีแรงมาก สองสามหลอดอ่ะตีเข้าสีแบบล้านสองล้านสามล้านบวกเงี้ย ไปท็อปโปเปิดไปก่อน บวก เอ ดี เค เพิ่มไปอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ชึบ แล้วก็ Jiren หกล้านห้าเท่าเดิมนะฮะ นี่แล้ว โอเมก้าฮีทยา critical ตายไปเลย <laughs> critical นี่แรงกว่าการตีเข้าสีนะเออเห็นไหม critical ทีเดียวแม่งหาย ห้าล้าน บอสหน้าไหนโดนห้าล้านแบบนี้ก็แบบ critical อย่างเงี้ยก็คือโดนไงก็แบบ เลือดแบบกระอักเลือดอะโดนไปห้าล้านแบบ critical นี่คือยังไงก็กระอักเลือดนะผมบอกเลยนะเจ็บอะเจ็บแน่นอน โอเคมา turn นี้เรามีท็อปโป ม่วงมาคอยช่วยอยู่ ดิสโปเนี่ยเป็นสีฟ้านะฮะแพ้ทางธาตุแต่มันสามารถหลบได้นี่โผล่มาครบสามรอบแล้ว ในโอกาสหลบแบบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็น่าสนใจนะฮะ จะให้เขาไปแทงช่องแรกก็จะได้โจมตีแรงขึ้นไปอีกแต่ไม่น่าคุ้มเท่าไหร่เพราะว่ามันแพ้ทางธาตุไง ยังไงดีฮะอย่างนี้ดีกว่า อย่างนี้แล้วกันนะไม่รู้ work เปล่าลองดู <laughs> ไหวปะวะ กลัวท็อปกลัวดิสโบไม่หลบแล้วมันโดนไม้ตายเข้ามาแล้วกูตายเองอย่างเงี้ยแหละ เพราะแบบแม่งไม่รู้จะไหวจริงหรือเปล่า จะเหลือแค่สองแสนแปดนะเลือดเหลือแค่สองแสนแปด อืมผมว่าผมตายได้ถ้าดิสโบไม่ได้หลบไม้ตายหรือว่าโดนโจมตีหนักๆมาเนี่ยผมตายได้เลย ล้านเก้านะฮะ มาดิสโบ ไป super sweet super sweet ไป super speed ดิเบิ้ลเป็นสองล้านโอเคเจ๋ง เมื่อกี้ตี critical ด้วยฮะเห็นอยู่ ถีบแล้วเลือกคลิกเข้าไป critical อีกแล้วหลบหนึ่งรอบแล้วหลบสองรอบโอเคเฮ้ยเฮ้ยก็แพรวพราวอยู่นะ <laughs> อาจจะไม่ได้หรูหรามากแต่ก็ถือว่าแพรวพราวหน่อยนะแบบตีเบิ้ลตีคีอย่างเงี้ยถือว่าแพรวพราวใช้ได้ แต่เมื่อกี้นี่คือติดตรงดวงหมดเลยฮะ ดวงในการติดเบิ้ลอะไรเงี้ยติดดวงในการติดหลบเหมือนกัน คือใช้ดวงหมดเลย แต่ก็ถือว่าแพรวพราวไงเออก็แพรวพราวอยู่ดีแหละหลบได้ตีคีตีเบิ้ลอย่างเงี้ยก็โอเค สองสามหลอดแล้วเมื่อกี้ใช้ได้ฮะแรงอยู่นะ โอเค this เอ่อท็อปโป มันจะสามารถแทงได้ตอนไหนนะ แทงได้ตอนเลือดต่ำกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ โอเคก็เจ๋งฮะอันนี้คือจำอันนี้คืออันนี้คือต่ำกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไปแทงช่องแรกเลยแบบนี้ แล้วก็ให้เหมือนเดิมครับ Jiren เพื่อนก็ปิดฉากเหมือนเดิมตามสไตล์ของเราเอง นะ Jiren เราเองนี่คือไม่ได้โชว์เลยฮะมันยืนแค่ตำแหน่งสามอย่างเดียวฮะแล้วก็ปล่อยเป็นหน้าผีเหมือนเดิมวนลูปกันต่อไป ให้แต่ Jiren เพื่อนได้โชว์อย่างเดียวฮะ แม่งตีแรงกว่าหลายเท่าไงอัพลิงก์เต็มบททางสองทาง เทียบไม่ติดเท่าไหร่นะ เฮ้ยแต่ผมว่ามันมันก็ไม่ได้ห่างกันมากเนื่องจากว่าตัวละครมันเองมันตีเข้าสีได้ไง เพราะตัวผมเองมันก็ตีหลักสี่ล้านห้าล้านได้นะเออแบบ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เก่งอยู่นะ Jiren เนี่ย คือ Jiren นี่คือเป็นตัวละครที่ไม่ต้องปลดทางก็ถือว่าเก่งแล้วระดับหนึ่งนะจริงๆนั่นแหละ ป่าต่อไปตาเคลและเคลสีม่วงเนาะนี่โตฟรีเรากลับมาแล้วครับโตฟรี stack defense เรา defense เท่าไหร่ตอนนี้ แสนสาม defense เนาะอ๋อก็โอเคไม่ได้แย่เท่าไหร่ฮะ เอ่อท็อปโป defense แค่แสนสามผมจะให้ดิสโปไปแทงช่องสามแล้วกันนะ เผื่อหลบด้วยนะฮะแบบนี้ ดิสโป defense แสนเก้าเนาะเยอะกว่าใครแล้วตอนนี้นะครับเยอะกว่าใครเขาแหละ ก็ตามนี้แล้วกันไม่ดิดิสโปช่องแรกไปดีกว่าครับดิสโปช่องแรกมาเวลาหลบจะได้สามารถตีแรงขึ้นด้วยเออเพราะว่ามันจะสามารถได้ buff เอ ที เค เพิ่ม ทีละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เวลามันหลบการโจมตีของศัตรูได้นะครับภายใน turn นะย้ำแค่มันนับภายใน turn เท่านั้น turn หน้าก็นับใหม่ ดังนั้นคืออยากให้มันตีแรงขึ้นกว่านี้ก็คือต้องพยายามให้มันหลบไม้ตายช่องแรกหลบการโจมตีช่องแรกให้ได้อะครับสักหนึ่งทีสองทีก็จะแรงขึ้นมาสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็โอเคอยู่ แบบนี้เข้าไป อืมแบบนี้เข้าไป น่าจะรอดอยู่ฮะ เพราะว่าช่องสามนี่คือสบาย ช่องสามมันสีเหลืองชนะทางธาตุนะ ได้อยู่ เอาแล้วไง หลบไหม หกสิบเปอร์เซ็นต์ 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 โอ้โห ไม่หลบแล้ว นั่นไง ไม้ตายไม่หลบ แต่ก็ตีไม่ได้เข้าแรงนะ เออ ก็ใช้ได้นะ ตีโดนแค่หลักแสนเองอะ แล้วก็ตีเข้าไปสองล้านห้า ไรเดอร์คิกเข้าไป ไม่เบิ้ลว่ะ โอเค <laughs> ตัวมันแบบ ผมว่าหลายๆคนชอบมองข้ามนะ แต่ผมก็แบบ มันไม่เชิงแบบ underrate ขนาดนั้นน่ะ มันก็แบบไม่ได้เก่งจริงหรอก แต่มันก็ถือว่ามันก็ไม่ได้แย่นะ แบบแพรวๆเหมือนกันนะ เออ มัน มันหลบได้อะครับ มันดีพวกด่านยาวอะไรเงี้ย มันใช้ดวงไง ซึ่งโอกาสหลบมันก็เหมือนกับเกตแชน แต่มันน้อยกว่าเกตแชนมา สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ อืม มันก็พอโอเคนะ เพียงแค่ว่ามันไม่ใช่เชิงตัวละครสาย damage ขนาดนั้นนะฮะ ต้องหลบไปก่อน ต้องอะไรหลายๆอย่างไปก่อน มันโอกาสมันพึ่งอะไรหลายอย่างเยอะเกินไปจนแบบมันไม่เก่งเลยอะไรอย่างนี้หรือเปล่า นะ หลายๆคนชอบบอกว่ามันไม่เก่งกัน ผมว่านะ อันนี้สำหรับผมนะ ผมว่ามันอาจจะ มันอาจจะต้องพึ่งจังหวะอะไรมากเกินไป มันแบบ มันเลย มัน มันเลยไม่เก่งมากฮะ นะ แต่ผม ถ้าที่ผมเล่นมาผมก็มันก็โอเคนะ ไม่ได้ถึงขั้นแย่เกินไปฮะ เก่งอยู่เหมือนกันนะ แต่มันก็เก่งเฉพาะทีมเนี้ย ทีมจักรวาลสิบเอ็ดเนี่ย ทีมอื่นนี่คือไปไหน ไปแบบ ไปไหนไม่ได้เลยฮะ แบบไปไหนแล้วเออเลย ไปทีมแบบ ทีมอะไรอ่ะ Universe นี่เออเลยฮะ ไม่ไหวเลย <laughs> ทีมอื่นนี่คือเออแน่นอนฮะ Jiren ติดเบิ้ล เฮ้ยเดี๋ยวนะ มันตีเข้าสีป่าวะ ไม่ได้ตีเข้านี่ เออ มันไม่ได้ตีเข้าสีนี่หว่า เพราะว่าบอสมันกันลดเกาะใช่ไหม หรือไม่กัน ก็ไม่กันนะ ผมเอออะไรวะเนี่ย ไม่เป็นไร แต่เมื่อกี้ขนาดไม่ได้ตีเข้าสี แม่ง Jiren แม่งตีเข้าหลักสี่ล้าน โคตรแรงเลยวะ แรงไปไหนวะ เอาแล้วไงครับ Jiren ของเราจะโดนตบมาเท่าไหร่ Jiren นี่ก็ถือว่าไม่ได้ ไม่ได้ถึงมาก แต่ก็ defense หลักแสนกว่า ก็โอเคอะ โอเคไหมตายนั่นไง ว่าละ เท่าไหร่ โดนเท่าไหร่ โดนเท่าแสนแปดเลยเหรอ อือหือ เกือบตาย ดีนะมีฮิวจากหลอดโดคังโหมดน่ะ โอ้ย เกือบตายแล้วครับ มากลับมาใหม่ ป่ะ พ่อหนุ่มดิสโบ โชว์อีกรอบหนึ่งแล้วกันนะ แบบนี้เข้าไป ลิงก์กับใครดีสุด ก็เหมือนกันทั้งคู่ ก็เหมือนเดิมครับ แบบนี้เข้าไป ชึบ โอเค แบบนี้ ชึบ อ่ะฮะ ให้ดิสโบเตะไปหนึ่งรอบ ไม่หลบว่ะ สองล้าน damage ไม่เหมือนโตฟรีเลยเอาจริง เหมือนโตฟรีมากเลย <laughs> แบบคุณภาพเหมือนโตฟรีเลยอะ <laughs> ตัวอย่างเงี้ย เหมือนโตฟรีเลยแบบแพรวพราวแบบนิดหน่อย แล้วก็ใช้หลายอย่างในการเก่ง เหมือนโตฟรีเด๊ะเลยว่ะ แต่เป็นตัวกาชาไง เออ ไม่ใช่ตัวฟรีฮะ <laughs> มาต่อไปเจอกับสีฟ้านั้นก็เข้าทางหน่อยละกัน เพราะว่าสีฟ้านี่ก็เจอกับ Jiren Lr เขียวเนี่ยสบายอยู่แล้ว ไม่ต้องห่วงนะ ไม่ต้องสืบเลยว่าสบายยังไง สบายแน่นอนอยู่แล้วฮะ ตรงนี้ก็คือตอนนี้คือท็อปโปยังแทงไม่ได้ เพราะเลือดจะไม่ต่ำ เลือดจะไม่ต่ำกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มาเลยแทงไม่ได้ฮะ เออ ซึ่งแบบมันเป็นสีแดงไง มันแพ้ทางธาตุคาลิฟูล่านะ ถ้าเกิดว่าเจ๊คาลิฟูล่านี่แม้ตายใส่มาช่องแรกนี่ผมเรียกได้เลยนะ ประมาณ สามแสนได้เลยอ่ะ เออ แม่งอันตรายมากเลยว่ะ มันก็ต้องทำอ่ะ ไม่งั้นก็ไม่ได้ ก็ต้องทำอย่างนี้แหละ อืม ต้องยอมไปก่อน น่าจะไม่โดนหรอกมั้ง คิดในแง่ดีเข้าไว้ครับ มองโลกในแง่ดีเข้าไว้ ว่าเราจะไม่โดนไม้ตายช่องแรก โอเค ไม่โดนจริงด้วย <laughs> ไม่โดนจริงหรือ มันจะไม่โดนจริงเปล่าวะ มันหลอกหรือเปล่า มันยังเหลืออีกหนึ่งครั้งนะที่ตีมาช่องแรกเนี่ย อีกหนึ่งรอบนะ โอเค รอดครับ นี่แหละ รอดตาย ไม่งั้นนี่โดนมาหลักสามแสน สองแสนห้าอะไรอย่างนี้เลยอะ คือเจ็บแน่นอน ไป Jiren โอวาริดา หกล้าน โอ้โห คีคอนทีเดียวแม่ง อื้อหือ เลือดหายไป สามสี่ หลอด โคตรเก่ง บอกเลย ไม้ตายมาหลักแค่หมื่นสี่ ชิวชิวไอ้หนุ่ม ไม่ใช่ไอ้หนุ่มดิ <laughs> เป็นผู้หญิงหนุ่มได้ไง ไปตัวฟรี ตีเพิ่มอีกครับ ถึกขึ้นไปอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ อืม ตีไม่แรงเท่าไหร่ต้องเข้าใจด้วย เป็นตัวละครสาย support ที่มีความถึกแบบมหันต์ในเกมยาว เอาละมา ดิสโป ไปทำการโชว์พลังของนายซะว่านายเก่งแค่ไหน ไปทำการหลบบ่อยๆซะ พังงาดให้เห็นหน่อย ไป ไปพังงาดซะ โชว์พลังของนายซะดิสโป โอ้โห ไม่หลบ หลบหนึ่งครั้งก็ยังดี damage ของเขาก็คือสองล้านเก้า รอบนี้แรงว่ะ <laughs> สองล้านเก้าเลยนะ เอาละมึง critical ไหม X โอ้โห เบิ้ลธรรมดา แต่เบิ้ลนี่ตีหลักล้านเลยนะเนี่ย โอ้ แรงนะฮะ ใช้ได้ฮะ หลบแล้ว โอเค เมื่อกี้หลบแค่หนึ่งรอบ ถ้าหลบสองรอบมันจะตีแบบสามล้านเลยนะเมื่อกี้ สามล้านกว่า ผมว่าดิสโปเป็นตัวละครที่ความตีแรงเนี่ย ขึ้นอยู่กับว่ามันหลบบ่อยหรือเปล่า แล้วก็ต้องให้มันแทงช่องแรกด้วยนะ เพราะว่าถ้าไปแทงช่องสองช่องสามเนี่ยมันก็จะไม่สามารถหลบแล้วมันจะได้โจมตีไง มันต้องตีไปก่อนแล้วค่อยหลบ ซึ่งก็จะได้ผลของ damage ทีหลัง <laughs> มันก็แบบอย่างเงี้ยต้องไปตีช่องแรกเท่านั้นไง แต่เมื่อกี้ดิสโปตีสองล้านเก้านี่ถือว่าโอ้ก็โอเคนะ แรงอยู่นะ ปิดฉากซะ Jiren เลือดแม่งเหลือจึงหนึ่ง เหลือข้อหนึ่ง เหลือไว้ทำไมห้าล้านหกเหวี่ยงเข้าไป โอวาริดะรอบสองยาตูมสามล้านสี่แรงมาก ต่อไปเจอกับใคร พี่น้องเพโกโลจากจักรวาลที่หกใช่ไหม จัดเข้ามา เอาล่ะ ดิสโป ช่องหน้าเหมือนเดิม <laughs> ตามสูตร ซึ่งไอ้ด่านนี้มันตีแรงผมจำได้ มันตีไม่ตายแรงมาก ดิสโป defense แสนสอง อ่า น่ากลัวเหมือนกันแบบนี้ ผมจะเอาไงกับช่องกลางเนี่ยว่าช่องกลางนี่เหมือนจะโดนไม้ตายมาช่องกลางว่ะ ช่องกลางไม้ตายมาถ้า Jiren โดนก็ Jiren defense แสนหกเหรอ ตัวฟรีจะถึกกว่านะ ตัวฟรีถึกกว่า แต่ถ้าให้ Jiren ไปอยู่ช่องสามมันจะได้ลิงก์ก็จะไม่ได้ลิงก์กับดิสโป้นะ ซึ่งก็ทำให้ดิสโป้เนี่ยมันตีเบาขึ้นไปอีก แต่ดิสโป้มันตีแพ้ทางธาตุ แต่ถ้า critical มันก็มันก็ตีเข้าแรงดิ จะยอมแบบนี้ดีไหมวะ จะคุ้มเหรอวะ ผมเนี่ยเชื่อมั่นในพลังของดิสโป้นะ ผมเชื่อมั่นเขาเขาจะหลบบ่อยเนี่ยฮะ แล้วผมจะให้ตัวฟรีไปแทงช่องสองแล้วกัน เพราะดูท่าจะไม่ไหวนะ Jiren เผื่อแบบโดนไม้ตายอย่างเงี้ยมันอันตรายเกินไป อย่างนี้ดีกว่า เรา save ไว้ก่อน เพราะเราอากาศจะเล่นแบบ no item ไง เอาแล้วมึงหลบ หวาดเสียวไปแล้วหนึ่งรอบ หวาดเสียวไปแล้วหนึ่งรอบ สองล้านหกนะฮะ เป่ามาหน่อยนึงเพราะว่าน่าจะครบ turn เรื่องเอฟเฟกต์ไม้ตายไปแล้วเมื่อกี้ โอ้โห เมื่อกี้หลบไม้ตาย โอ้โห ใจหายใจคว่ำหมดกู <laughs> ไม่หลบนี่มึงเอ้ย ไม่หลบแม่งกลายเป็นดิสโป้ทอดแน่ กระต่ายทอดอะ กระต่ายจักรวาลสิบเอ็ดทอดไปเลย โอเค ถือว่าเรารอดไปได้อีกหนึ่ง turn นะครับ ตัวฟรีนี่แทงสบายอยู่แล้วฮะ defense หลักสองแสนแล้วมั้งเนี่ยตัวฟรีเนี่ย ถึกมาก Jiren เข้าไป สองล้าน Jiren นี่คือยังโหดอยู่นะเนี่ย ตีแบบสองล้าน แทงแบบแสนกว่าๆยังคงโอเคฮะ แล้วก็ผมจะ ผมจะเก็บ active ไปใช้ turn turn ของ turn hit ดีไหม ผมจะขอเก็บ skill active ไว้ก่อนแล้วกันนะฮะ เราจะให้ตอนนี้เราจะให้ท็อปโปสีม่วงไปแทงช่องหน้าแล้วกันนะ เพราะว่าท็อปโปแดงนี่คือมันยังแทงไม่ได้ฮะ มันยังไม่เข้าเงื่อนไขเลือดต่ำ ก็ต้องสลับ turn ไปก่อน ต้องเปลี่ยนตำแหน่งไปก่อนแบบนี้ไปก่อนนะฮะ โอเค สับเปลี่ยนกันบ้างนะ ไม่ว่ากันครับ แบบเดิมๆมันแบบจะซ้ำซากเกินไปฮะ มันจะจำเจเกินไป เปลี่ยนตำแหน่งตามสถานการณ์บ้างฮะ นี่แหละคือการเล่นแท้จริง ต้องปรับตามตำแหน่งของของศัตรูตัวละครเราด้วยนะฮะ โอเค ไม้ตายมายัง โอเค สวยงาม ใส่ตัวม่วงก็ไม่ได้เข้าแรงฮะ ไม่ถึงหลักแสนด้วยซ้ำเนี่ย แสนไหม ถึงแสนปะห้าหมื่นหกโอ้ยเบา Jiren หกล้านหนึ่งอืม เอ้ย ไฟไหม้ <laughs> overheat โอเค มันตีไม่เข้าสีแล้วเพราะว่าบอสมันกันลดเกาะครับ มันกัน debuff ฮะ ถ้าเป็นในด่านพวกด่าน Fighting Legend Goku นี่คือมันกัน มันไม่ได้กันลดเกาะนะ มันเลยสามารถทำให้ Jiren เนี่ยตีเข้าสีได้ครับ ซึ่งแบบนี้คือ Jiren ไม่สามารถตีเข้าสีแหละ ก็เป็นปัญหาไหมก็เป็นปัญหานิดหน่อย เพราะมันจะได้สามารถแบบมันจะถึกกว่าเดิมอะครับ มันจะทำให้ Jiren เนี่ยไม่สามารถตีเข้าได้แรงขึ้นได้ไง เออ ก็จะมีการติดเกาะอะไรมาหน่อยนึง แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาหลักขนาดนั้นนะครับ ก็พอที่จะไปได้อยู่ ไม่ได้แย่เกินไป มาดิสโปไปหลบซะ ช่องหน้าไปเลยฮะ หลบบ่อยๆให้ได้ โอเคแบบนี้ แบบนี้ อ่าฮะ เป็นไง ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยไหม หลบหนึ่งรอบ ฮิวเลือด โอเค ไม้ตาย สองล้านแปด เนี่ย ประมาณนี้ครับ หลักสองล้านนะฮะ สองล้านแปด อะไรอย่างงี้ อืม สี่แสน สี่แสน จะบอกว่าสี่สาม จะบอกว่าสามแสนแล้วรวมกับสี่แสนไม่เป็นสี่แสนเฉยเลยกู ประสานพลัง ประสานคำพูดกูแล้วเนี่ย <laughs> ไม้ตายใส่มาตัวฟรีไม่เข้าหรอก โอ้โห หลบอย่างหล่อเท่เป็นไง <laughs> โรโบคอป ไซเบอร์คอปไอ้เหี้ย หลบ หลบแบบหล่อเท่ ตัวฟรีหลบแบบหล่อเท่ ไม้ตายมาทำไมไม่ต้อง กูหลบโชว์ไปเลยเมื่อกี้ โอ้โห สุดยอดจริงตัวฟรี เอาล่ะ เอ่อ เมื่อไหร่มันจะตายวะเนี่ย แม่ง ฮะ ตายยากจังวะ มึงตายให้กูดิ ตายให้หน่อยดิเฮ้ย ตายยากยากอะเนี่ย ตายยากเหลือเกิน จะไล่ จะได้หลอดดุกครั้งรอบสองแล้วครับท่านผู้ชม <laughs> ก็ดีฮะ จะได้เอาไว้ปิดฉากฮิตได้เลยทีเดียว ตายผ่าไปเลย น่าจะ work เหมือนกัน ตายหน่อยเฮ้ย Jiren เพื่อนนี่ปิดฉาก critical ได้ไหม ถ้า critical ทีนึงนี่คือตายไงก็ตายครับ สามหลอดก็ไม่น่าไหวฮะ มันตีหกล้าน critical นี่ก็เข้าไปหลักห้าล้านได้เลย สี่ล้านห้าล้านได้เลย ไม่ critical โอเคตายแล้ว อ้าว หิวเลือด แม่งหิวเลือดได้ ตายไหมเนี่ย Jiren แดง ปิดฉากไหวไหมเนี่ย คิ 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 โอเค ไม่คิก็ตายอยู่ดี งั้นก็เจ๋งครับ มา ต่อไปเจอกับฮิโตะแล้ว ฮิโตะนี่คือมันล็อกไม่ให้เราหลบได้นะครับ ซึ่งดิสโปจะอันตรายมากแล้ว เพราะมันไม่สามารถหลบได้ และมันล็อกตำแหน่งของท็อปโปช่องแรกไปโอเคครับ ถือว่าลงตัว ล็อกได้สวยนี่เพื่อน ล็อกได้ดีนี่ <laughs> ถือว่าล็อกได้ถูกต้องมากเลยนะเพื่อน ล็อกได้เจ๋งดี โอเค ผมจะให้ อืม อย่างนี้ดีกว่า ลิงก์กับท็อปโบดีกว่านะ ดิสโป ตัวฟรีอยู่ช่องสามไปเนาะ แบบนี้ฮะ โอเค ไม่น่ามีปัญหาเท่าไหร่ตอนนี้ แต่ได้ข่าวว่าฮิโตะไม้ตายมันแรงมากนะ ไม้ตายแบบแม่งหลัก แม่งหลักแสนบวกอะจริงๆ ไม้ตายมันแรงมากฮะ ระวังให้ดีเลย แล้วก็ถึกด้วยนะเนี่ย โอเค ใส่ท็อปโปะมานะ เท่าไหร่เนี่ย เอ้ย หนึ่งแสน โอ้โห นี่สีขนาดสีแดงนะเนี่ย นี่ ดิสโปสามล้านสี่ ยา ไรเดอร์คิก ซุปเปอร์สปีดจัสติสแคส ไม่ critical ชื่อท่าแม่งยาวไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่า แม่งเร็วเกินไป เมื่อกี้อ่านมั่วด้วยเมื่อกี้ ไรเดอร์คิกเข้าไป ไม่ critical ฮะ ต้อง critical ถึงจะตีเข้าแรงอ่ะ จะได้ไม่ critical เมื่อกี้อุตส่าห์ตีหลักสามล้านบวก ไม่ critical โถ่เอ้ย โอ้โห โชคดีมาก โชคดีมากที่ตำแหน่งแม่งลงตัว ถ้ามันล็อกท็อปโปช่องแรกนะ โห ผมโดนตบตายฟรีเลยอย่างเงี้ย เฮ้ย โชคดี โชคดี โชคดีมาก โชคดีมาก บอกเลยว่าโชคดีมาก จริงๆ โคตรโชคดี เอาล่ะ นี่ active ไปเลยฮะ ตัวเพื่อน มา ได้เวลาเบ่งพลัง buff defense buff เอ ที เค buff ทุกอย่าง เพราะว่าอะไรอะเหรอ เพราะว่าความแข็งแกร่งมันคือทุกอย่างไงล่ะ มาเลย มึงเจ๋งมากใช่ไหมฮะไอฮิตคิดว่ามึงเจ๋งมากเหรอ เจอกูหน่อยมา <laughs> จิเรนบอกเจอกูหน่อยมา มา ก็เอาไปครับ จิเรนเราไม่น่าจะมีปัญหาเนาะ โดนตีมาสามรอบก็น่าจะไม่ได้แรงขนาดนั้นเท่าไหร่ ห้าล้านห้าฮะ ซึ่งถือว่าแรงไหมก็โอเคอยู่ เพราะว่า support มีแค่ตัวเดียว นี่ตีเข้าไปล้านเก้าตีเบิ้ลธรรมดา ตี critical โอเค เบิ้ลธรรมดา แล้วติดคีในประเด็นคือมันติดคีด้วย ตีแม้ตายไม่คีตีเบิ้ลธรรมดาแม่งคีเบิ้ลก็เบิ้ลธรรมดาไม่ยังเบิ้ลแม้ตายด้วยเมื่อกี้ อะไรไม่รู้เหมือนกัน เอาละเมื่อไหร่มันจะตายฮิตโตเนี่ยมันถึกเหลือเกิน <laughs> นี่แหละเวลา Jiren มันตีเข้าสีไม่ได้แม่งโคตรตีเบาเลยฮะ เพราะว่าความสามารถหลักของ Jiren ก็คือมันจะสามารถตีเข้าสีได้ไง อันนี้แหละคือเสน่ห์หลักของมันนะฮะ ไอ้เจ้า Jiren Lr เนี่ยมันตีเข้าสีได้ มันเลยเป็นสิ่งที่มันแม่นเก่งมากๆเลย ซึ่งมันจะตีเข้าสีไม่ได้แล้ว เวลาเจอศัตรูที่มันไม่สามารถแบบ debuff ได้อะเออ ก็เป็นข้อเสียนิดหน่อยนะ แต่ก็มันก็เป็นข้อเสียที่ไม่ได้เจอทุกด่านครับ ส่วนใหญ่มันจะไม่กันกันอยู่แล้วนะครับ โอเค มา ได้เวลาแล้วมั้งเนี่ย Dokkan โหมดจะไม่ขึ้นยังไม่ถึงอีกเหรอ นิดเดียว ไม่เป็นไร ได้อยู่ น่าจะได้ปิดฉาก turn หน้าแหละครับ ได้หลอก Dokkan โหมดขึ้นมารอบสองกว่าจบได้ ผมว่าทีมนี้เป็นทีมที่มันเก่งครับ มันมีความถึกความแรงรอบด้าน แต่มันไม่ได้ speed run เนี่ย มันแบบมันสมดุลนะ เรื่อง tank เรื่อง damage เรื่องความแบบความโหดความพร้อมเนี่ย support ด้วยกันได้ดีหมดเลย ลิงก็โอเคหมดเลยทุกตัวละครในทีม แต่มันไม่ได้ไปเร็วเท่าทีมฟิวชั่นหรือว่าทีมแบบ Final Trump Card ทีมมูวี่บอสอะไรเงี้ยมันไม่ได้ขนาดนั้นอะแต่เป็นหนึ่งทีมที่ค่อนข้างจะเก่งมากๆเลยนะครับ ในหลายๆด้านนะฮะ ดูดิ มันอาจจะไม่ได้ไปเร็วไม่ได้ไปแรงมากฮะ แต่รวมแล้วมันถึกมันแรงมันเก่ง หลายอย่างนี่ลงตัวมากเลยสองล้านเก้าไปเลยดิสโป Rider Kick เซมาดืไม่ยอม critical เลยมึง critical หน่อยได้ไหมเนี่ย ถ้าคีนี่คือตายไปแล้วนะเนี่ย ผมบอกแล้วคีถ้าคีนี่ฮิตแม่งตายห่าแล้วเว้ย จริง เอาล่ะ โอ้โห แม่งล็อกตัวฟรีด้วย มันล็อกตัวฟรีผม ไม่เป็นไร ล็อกก็ล็อกไป นายอยากโดนตัวฟรีปิดฉากไหมล่ะฮะ สามสี่ห้าหก ตัวฟรี damage ไม่น่าคาดได้นะ ถึงจะตี critical ก็ตามครับ เพราะว่าบอสฮิตนี่คือเลือดมันเยอะมาก เหลือสองหลอด ตีคีก็คงไม่ตายหรอก ซึ่งตรง Jiren เนี่ย ตรง Jiren เนี่ย ถ้าฮิตมันหลบ Jiren นะ ชิบหายนะ ฮิตจะหลบ Jiren ไหมอย่าหลบนะ อย่าหลบ Jiren แล้วกันขอร้อง โอเคโดนแม่ตายเข้ามาก็โอเคครับถือว่าผมโล่งใจได้แล้ว เพราะว่าผมกลัวว่าฮิตมันจะหลบ Jiren ไง แล้วพอหลบ Jiren เนี่ยมันจะไปใส่แม่ตายใส่ท็อปโปม่วงแทนอย่างเงี้ยผมตายได้อย่างเงี้ยนะ <laughs> แต่ไม่ใช่ฮะ คิดร้ายเกินไปเรียบร้อยปิดฉาก คุเรเตโอวาริดายืนอย่างหล่อเท่มองอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน มองมองแบบ ยืนนิ่งไปเลยฮะ <laughs> เค โอ สกรีนแม่งเท่จริงๆนะแต่ว่า ภาพไม่ได้ชัดนะเออ เค โอ สกรีนของ Jiren ภาพไม่ชัดครับภาพแม่งแตกแบบแตกหมดเลยแต่มันสวยไงมันมีแอนิเมชันอยู่ด้วยไงไม่ได้เหมือนหกปีหกปีนี่คือแอนิเมชันมันน้อยแต่ภาพมันชัดมากนะไอตอน เค โอ สกรีนหกปีอะครับของ Goku ยู ไอ กับเบต้าหกปีเนี่ยภาพแม่งชัดมากเลย งั้นก็โอเคแล้วกันนะครับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับคลิปแม่งนานชิบหายเลย <laughs> แบบ no item ก็อย่างนี้แหละมันนานใช้เวลากินนานมากเลยนะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ด้วยแล้วกันคลิปนี้ก็ไปแล้วครับบ๊ายบายครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วฮะ บ๊ายบาย ฮู้